ทำยังไงยายยิ้มหวานๆสิคะหนูเป็นพนักงานอะไรคะ
แต่งเองเหรอ แต่งเองดูดูเอาทาหน้าตัวเองอ่ะอ่ะ
ไปเขาใหญ่เหรอ
ฮะ
เดี๋ยวเอาไง
หน้า
ต้องสรุปแล้ว
แต่งหน้า
ค่ะ
ฮะมี่ของมี่อะไร
ทาให้ยายทาให้ยายหน่อยทาข้างนี้
ปัดปัดยายปัด ปัดหน้ายายแล้วปัดปัด
ทาข้างนี้ด้วยทาข้างนี้
แต่งหน้ายายแล้วนะ
ทาข้างนี้ด้วยแล้ว
แล้วทายาย
อืมข้างนี้อืมสวยๆเลยนะลูกนะสวยๆเลยปัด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 
ปัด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  ปัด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 
หน้าตีไหม
น่ารัก
ตีได้ไหม
เหรอ
ตีหนูได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ตีหนูได้ไหม
เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ
หน้าหน้านั่นนมลูก
ยาย
นี่นี่หน้าหน้ายายอยู่นี่หน้ายายอยู่นี่
ยิ้มใหญ่